กลับมาเฮ็ดกินแล้วเบิ่นปล่อยเด้อตัวไหนตัวนี้เอาตัวนี้ใส่ไปก่อน ปลาอะไรน่ากลัวที่สุดในโลก
ปลา
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามาสู่ช่องวันธรรมดาของผมครับมาเจอกับโจแล้วมื้อนี้ <laughs> มีมื้อนู้นแซ่บๆมานำเสนออีกแล้ว ท่านผู้ชมเอ้ยเข้ามารับชมเลยแซ่บน้ำกันเนอะนะครับมื้อนี้เขามี กบครับผมกบนาแท้ๆเลย ตรงนั้นไปใส่มากเมื่อคืนนี่ครับ โอเคครับตอนนี้โจคั่วกบไก่แล้วครับตัวสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวโค้ดเราไปทำการอ่อมเนาะเมนูอ่อมมื้อนี้นี่ได้บอกได้ตัวเลย ไปครับเน้นๆเลย ไปนี่สำหรับเมนูกบอ่อมกบเฮ้ามื้อนี้ครับผมมาแซ่บๆกันครับ หลังจากที่โจเฮ็ดคั่วกบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมทุกคนเฮาสิมาทำการตำเครื่องแกงครับผมพริกแกงของเฮานี่แหละก็จะมีพริกสดครับผมแล้วก็กระเทียมแล้วก็ตะไคร้ซอยครับผมเนาะไปเอาใส่ครกตำไปเลย เทเข้าไปเลยครับ เอาให้มันจนหมดนะเกลือใส่หน่อยเดียวพอ หยอดเข้าไปเลย ต้องไปเพิ่มความนัวในตอนเฮาปรุงรสเองเนาะ สำหรับเมนูนี้ไอ้โจเฮ็ดเสร็จแล้วผู้ใดอยากเฮ็ดกินตามก็ต้องไปเฮ็ดนะครับเพราะว่า มันจะบ่ได้พลาดช็อตเด็ดๆตามครับ ตำพริกแกงเฮา ตำให้มันแตกละเอียด สำหรับกบมื้อนี้ครับนี่ที่โจคั่วไว้เนี่ยเฮาสิ อ่อมเป็นโตไปเลย หลายๆคนอาจสิเอากบเฮาไปปิ้งก่อนนะบางคนอาจจะไปปิ้งแล้วบางคนอาจจะไปสับเป็นตอนน้อยๆ แต่มื้อนี้โจสิเฮ็ดสูตร สไตล์โจเองก็คือเอากบเป็นโตผมแต่ว่าเอาพวกเครื่องในเอาใส่ในมันออกให้หมด หนังก็ต้องเอาออกนี่เป็นแบบนี้เลย นี่เป็นเฮ็ดเป็นโตเลยอันนี้กบนาครับกบนาแท้ๆเลยเขาไป ใส่เบ็ดมาลูกนั่นไปใส่มาเมื่อคืนครับ ก็เลยเดี๋ยวมานำเสนอเบิ่งเนาะ โอเค ตำพริกแกงแป๊บนึงครับ พอพริกแกงละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับที่โจตำได้ก็คือสีละเอียดเอาประมาณนี้เลยเนี่ยตามที่เห็นนี่ครับ นี่ครับ ละเอียดประมาณนี้ก็พอแล้ว พริกแกงเขาจะให้มันละเอียดจนเกินไปครับผม ไป โอ้ น้ำกำลังเดือดเลยข้างหลัง ไปเดี๋ยวเอาพริกแกงลงหม้อเลยลงเตาเขาเลยครับมาตามไอ้โจมาครับ โอเค เดี๋ยวเอาครกเอาสากลงไปคลุกเข้าก่อน ล้างให้มันละเอียดสะอาดครับผมแล้วก็ขวดพริกแกงลงไปเลย อย่าลืมด้วยครับผมเมนูนี้ สูตรนี้ เอาเพจกินตามกันได้ครับ ไปเดี๋ยวพริกแกงต้มจะข้าวหนึ่ง หลังจากรอน้ำเดือดแป๊บนึงครับโจเดี๋ยวกบที่ทำความสะอาดไว้นี่ลงไปเลย เอากบลงไปต้มก่อน เพราะต้องใส่เวลานิดนึงครับเพราะต้องเคี่ยว ให้มันน้ำแห้งๆจังหน่อย โอ้ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะรอให้กบมันสุกนิดนึงเขาก็จะเอาผักลงนะครับเนาะแล้วค่อยทำการปรุงรสครับผมไป สุดยอดเลย นี่แหละเขาเรียกอ่อมกบเป็นโต ตัวใหญ่อีหลีวะพอลงหม้อแล้ว ผักที่โจใส่ที่มีทั้งหมด8ชนิดครับผมก็จะมีผักชีลาวครับผมแล้วก็ต้นหอม อันนี้เห็ดหูหนู หมากป้องแป้งครับบ้านโจเอิ้นหมากป้องแป้งอันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวผักอีตูลาว อันนี้จะเป็นผักกระแยงครับผมแล้วก็บักเขือครับ กลางๆนี่เป็นข้าวโพดน้อยครับข้าวโพดอ่อนมาระหว่างนี้เขาต้องเอาพวกของที่มันสุกยากลงไปก่อนครับผมอย่างเช่นข้าวโพดอ่อนนี่ลงไปก่อนเลย ข้าวโพดอ่อนลงไป โอเคหลังจากข้าวโพดอ่อนลงเสร็จเขาก็จะเอาเห็ดหูหนูครับผมอันนี้สุกยากจังหน่อยเอาลงไปให้หมด แล้วก็จะมีหมักป้องแป้งนี่ครับนี่ก็สุกยากคือกันเอาลงไปแบบเขาต้องไป ขุนไปเคี่ยวกับกบให้มันแบบสุกก่อน แล้วก็สุดท้ายครับผมหมกเขียนี่ หมกเขียใส่เข้าไปหมกเขียนี่ก็สุกยากเอาลงไปก่อนเลย ก็จะมีประมาณนี้ครับของลงก่อนที่เหลือ ผักซี่ซี่โตเนี่ยก็คือ ผักซี่ต้นหอมแล้วก็ผักอีตูลาวเฮานี่ผักกระแยงนี่เขาต้องลงทีหลังครับผมตอนมันสุกแล้วเนาะรอมันเสด็จแป๊บนึงไป หลังจากกบพอสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากที่ทุกคนเห็นนี่แหละครับสุกแล้วสุกแล้วมันสุกแล้วนะทุกคนโจสิมาทำการปรุงรสครับ แหมน้ำปลาครับผมหยอดกะไปตามใจชอบเจ้าของไม่ต้องใส่หลาย เพราะว่าการให้ใส่หลายมันสีรวงเข้มครับผมเพราะในโจสิมีน้ำปลาร้าอยู่นี่ น้ำปลาร้าเราต้องใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับแต่โจใส่ของใหม่ครับผม <laughs> หยอดเข้าไปหน่อยนึงนี่น้ำปลาแดกความนัวครับ แล้วก็จะมีผงชูรส ผงชูรส <laughs> ถ้าที่ตักมันก็พอจังไดอยู่นะเขากะเอาเลย ผงรสใส่หน่อยนึงครับน้ำมันสิติดคุกคิกพอดีเลยโอเค แล้วก็สูตรความเข้มข้นที่เรามีมันก็คือ ข้าวคั่วครับ ข้าวคั่วขายไปไหนเด้อ ข้าวคั่วต้องใส่นี่ข้าวคั่วตำเองอย่างดีครับผม อยากให้แบบว่ามันเข้มข้นมันมันนัวเราต้องใส่ข้าวคั่วไปน้ำนี่เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวทำการ ชิมรสครับผมเดี๋ยวคลุกเข้าแป๊บนึงเลยชิมรสเลย แล้วถามมันเข้าเนื้อก่อนกดข้าวคั่วลงนิดนึงครับ โอเค เห็นบ่ สุดยอดเลย ค่ะ น้ำมันจะคลุกคลิกพอดีครับผม แกงอ่อมมันต้องน้ำประมาณนี้แหละแบบคลุกคลิกนิดนึง เดี๋ยวชิมรสครับผมมาชิมรสกัน โอ้ my god my god คนดีควันใส่คนหายควันหนีตอนนี้ควันหายโจนะแสดงว่าโจเป็นคนดีนะทุกคน ชิมก่อน โอ้ my god มันอร่อยสุดๆเลยนะครับทุกคน โอเค ลงตัวแล้ว เราก็จะใส่ผักครับผม นี่ ไปโจปรุงรสลงตัวแล้วก็สิใส่ ต้นหอมผมใส่เข้าไป ใส่ผักไปหลายๆหน่อยเดี๋ยวมันก็ยุบครับ แล้วก็ผักซี่ครับผมผักซี่เหล้าใส่เข้าไป นี่ก็ เขาเรียกว่าผักอีตูเหล้านะครับใบโชว์เลย ผักอีตูเหล้า ใบแมงลักใส่เข้าไป แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดครับ นี่ ใบอะไรเอ่ยตากล้อง
ผักกะแยง
ผักกระแยงครับผมใส่เข้าไปนี่ละโปะไว้เลย ผักกระแยงหอมผักกระแยงยำ เดี๋ยวโจสิลองผิดว่าบ่ลองหรอกเอาซ้ำนี่แหละ โอเค ถานผักเสด็จแป๊บนึงครับผมแล้วเราก็ทำการปรุงเลย แค่นี้เราสิได้เมนูเด็ดๆแล้วสำหรับเมนูอีสานบ้านเฮาเนาะ โอ้สุดยอดเลยโปะไว้พอดีเลย นี่ครับผมหลังจาก ผักเขา นี่ครับเขาเรียกว่าสลดเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาโจสีทำการปรุงลงเลยเดี๋ยวเทใส่ถาดเลยครับ ไปเทลงไปเลยครับ นี่โอ้โหสุดยอด นี่แหละครับ สำหรับเมนูเด็ดนะครับผมอ่อมกบเดี๋ยวไปติดตามรับชมเต็มๆฉบับเต็มกับช่องไอ้โจ ชาแนลนะครับสำหรับเมนูนี้โจก็นำเสนอให้เบิ่งเนาะความแซ่บนี่ไปติดตามกับช่องโจ ชาแนลนะครับผมขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ